สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลงรายละเอียดกันนะคะ กับข้อมูลใหม่ที่เราได้มา เป็นเรื่องเกี่ยวกับระเบียบล่าสุดเลยค่ะ ของกรมการขนส่งทางบกปี 2568 ว่าด้วยการขอใบอนุญาตตรอ หรือสถานตรวจสภาพรถนะคะ ซึ่งเขาปรับปรุงมาจากระเบียบเดิมปี 56 ค่ะ แล้วที่เราจะเน้นกันวันนี้มี 2 กรณีพิเศษที่ระเบียบใหม่พูดถึงนะคะ คือเรื่องการขอใบอนุญาตของนิติบุคคล กับ อีกเรื่องคือกรณีของทายาทของผู้ที่ได้รับใบอนุญาตเดิมนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างในระเบียบนี้ เริ่มที่เคสแรกก่อนเลยนะคะ สมมติว่าเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วน อยากจะขอใบอนุญาตตรอ แต่ว่า มีเงื่อนไขนิดนึงคือคนที่เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ หรือกรรมการผู้มีอำนาจเนี่ยเขาดันมีใบอนุญาตตรอส่วนตัวอยู่แล้วที่ยังไม่หมดอายุ แบบนี้จะทำยังไงได้คะ
ครับ ตรงนี้ ระเบียบใหม่เนี่ยเขาเปิดช่องทางไว้ให้ครับ คือนิติบุคคลเนี่ยสามารถยื่นขอใบอนุญาตใหม่ในนามบริษัทได้เลย แต่ว่ามีเงื่อนไขสำคัญนะครับ คือต้องรีบยื่นคำขอ ต้องยื่นล่วงหน้าอย่างน้อยสัก 30 วัน ก่อนที่ใบอนุญาตเดิมของกรรมการคนนั้นจะหมดอายุนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือต้องรีบดำเนินการก่อนที่ใบเก่าจะหมดอายุไป แล้วเรื่องเอกสารล่ะคะที่ต้องเตรียม คงเป็นพวกหนังสือรับรองบริษัทอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักๆ ก็จะเป็นเอกสารเกี่ยวกับนิติบุคคล หนังสือรับรอง บัตรประชาชนผู้เกี่ยวข้อง แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือหลักฐานเรื่องสิทธิการใช้สถานที่ และก็พวกเครื่องมืออุปกรณ์ตรวจสภาพ คือต้องมีให้พร้อมใช้งานจริงนะครับ
อืม คือการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยที่น่าสังเกตคือ มันเหมือนการรองรับนะคะที่ธุรกิจตรออาจจะเปลี่ยนรูปแบบไป จากเดิมที่เป็นบุคคลธรรมดา ก็อาจจะมาทำในรูปบริษัทมากขึ้น กรมก็เลยปรับระเบียบให้มันสอดคล้องกันนะคะ
แล้วพอ บริษัทได้ใบอนุญาตใหม่แล้ว ใบเก่าของตัวกรรมการคนนั้นล่ะฮะจะเป็นยังไงต่อ
อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องระวังเลยครับ คือพอกรมอนุมัติออกใบอนุญาตใหม่ให้นิติบุคคลปุ๊บเนี่ย ใบอนุญาตเดิมที่บุคคลนั้นเคยถืออยู่จะถือว่าสิ้นสุดลงทันทีเลยนะครับ แบบอัตโนมัติเลย
อ๋อ
ครับ เป็นการโอนสิทธิ์ไปให้นิติบุคคลแบบสมบูรณ์เลย ป้องกันการถือซ้ำซ้อน ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้มาดูอีกกรณีหนึ่งก็น่าจะเจอกันได้เหมือนกันนะคะ คือถ้าผู้ได้รับใบอนุญาตตรอเดิมที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย เกิดเสียชีวิตลง แต่ว่าใบอนุญาตยังไม่หมดอายุ แบบนี้ทายาทจะเข้ามาทำต่อได้ไหมคะ
ครับ ระเบียบใหม่ก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้ชัดเจนเหมือนกันครับว่าสามารถทำได้ ทายาทโดยธรรมของผู้เสียชีวิตนะครับ สามารถยื่นคำขอเพื่อรับโอนใบอนุญาตนั้นมาเป็นของตัวเองได้
ทายาทโดยธรรม
ใช่ครับคำว่าทายาทโดยธรรมก็คือตามกฎหมายเลย อ้างอิงตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 629 ที่จัดลำดับทายาทไว้นะครับ
แล้วเรื่องเงื่อนไขเวลาล่ะคะ เหมือนกับเคสแรกที่เป็นนิติบุคคลหรือเปล่า
ใช่ครับ เรื่องเวลายังสำคัญเหมือนเดิมเลย ทายาทต้องรีบยื่นคำขอเข้ามาก่อนใบอนุญาตเดิมจะหมดอายุอย่างน้อย 30 วันเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
ส่วนเอกสารก็จะมีบัตรประชาชนของทายาท หลักฐานเรื่องสถานที่อุปกรณ์ต่างๆ และก็ที่ต้องเพิ่มคือ เอกสารที่ยืนยันความสัมพันธ์กับผู้เสียชีวิตนะครับ พวกสำเนาทะเบียนบ้าน ทะเบียนสมรส หรือสูติบัตร เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นทายาทจริง
การมีข้อกำหนดแบบนี้ก็ดีนะคะ เหมือนช่วยให้ธุรกิจมันเดินต่อไปได้ไม่สะดุด ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา
ถูกต้องครับ ถ้ามองในภาพรวมเนี่ย มันคือการสร้างกลไกให้ธุรกิจมันต่อเนื่องไปได้ โดยเฉพาะกิจการที่อาจจะเป็นลักษณะครอบครัว หรือทำคนเดียวมาตลอด ก็ช่วยลดปัญหาเวลาเจ้าของเดิมไม่อยู่แล้ว แล้วก็เหมือนเดิมครับ พอออกใบอนุญาตใหม่ให้ทายาทแล้ว ใบอนุญาตเดิมของผู้เสียชีวิตก็จะสิ้นผลทันที
ค่ะ ก็นับว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆนะคะสำหรับผู้ประกอบการ เสริมนิดนึงนะคะ ผู้ที่ลงนามในระเบียบฉบับนี้คือท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบก นายจิรุตตมะวิสาลจิต แล้วก็มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะ งั้นถ้าให้สรุปสั้นๆ จากที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ ระเบียบใหม่ปี 68 เนี่ยทำให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นสำหรับ 2 สถานการณ์พิเศษในการขอใบอนุญาตตร คือกรณีที่เป็นนิติบุคคลที่มีผู้บริหารถือใบอนุญาตเดิมอยู่แล้ว กับอีกกรณีคือทายาทที่ต้องการรับช่วงต่อกิจการ เมื่อผู้ถือใบอนุญาตเดิมเสียชีวิตไป
ใช่ครับ ก็จะเห็นว่าระเบียบเนี้ยสะท้อนความพยายามปรับตัวของหน่วยงานรัฐนะครับ ให้กฎเกณฑ์มันเข้ากับรูปแบบการทำธุรกิจจริง ๆ มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างที่เป็นบริษัท หรือเรื่องการสืบทอดกิจการ ซึ่งก็ช่วยอำนวยความสะดวก สร้างความมั่นคงให้มากขึ้น แต่ว่าหัวใจสำคัญก็ยังอยู่ที่การดำเนินการให้ถูกขั้นตอน แล้วก็ต้องทันตามกำหนดเวลานะครับ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
ทีนี้ มีประเด็นที่อาจจะต้องดูกันต่อไปที่น่าสนใจนะครับ คือในเมื่อระเบียบเนี้ยเจาะจงแก้ปัญหา หรือให้แนวทางสำหรับ 2 กรณีพิเศษนี้แล้วเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราคิดต่อได้ว่า เอ๊ะ แล้วมันยังมีสถานการณ์อื่น ๆ ที่ซับซ้อนอีกไหม ในกระบวนการขอหรือโอนใบอนุญาตตรที่อาจจะยังไม่ได้พูดถึงในระเบียบนี้ แล้วก็อาจจะต้องการแนวทางหรือการปรับปรุงระเบียบเพิ่มเติมอีกในอนาคต เพื่อให้ระบบทั้งหมดมันครอบคลุมแล้วก็ราบรื่นขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้น่าสนใจครับ